สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อจ้า แต่ว่าก่อนเก็บเห็ดก็มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้า พามาเบิ่งน้ำตกน้ำไหลจ้า น้ำก็จะขุ่นแน่จ้าเพราะว่าฝนตกจ้า เป็นน้ำทั้งภูเด้อจ้า จ้าบรรยากาศหมองมาเก็บเห็ดจ้า มันก็เป็นศาลาเพิ่นเฮ็ดไว้จ้ะไว้นั่งเบิ่ง น้ำตกน้ำไหลนี่แหละจ้ะ ไว้คนมานั่งเล่นจ้ะ นี่ละจ้ะชีวิตคนอีสาน ชีวิตคนอีสานบ้านเฮา อยู่กับภูกับผา นะจ้ะ ศาลาจ้ะ จ้าประเดี๋ยวสิเข้าป่าเฮ็ดเด้อจ้ามาชมน้ำกันมารับชมน้ำกันเด้อว่าสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีรถเลยจ้าบ่มีคนมาเลยเพราะว่า เมื่อวานมื้อก่อนนี่ผู้ใดมาก็บ่ค่อยได้จ้ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาส่องเบิ่งว่าเฮ็ดออกบ่เพราะว่าดินมันซุ่มโพด ซุ่มโพดเฮ็ดก็บ่ค่อยออกเด้อจ้า